สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่หนูนะครับพี่น้องมาใส่กับเหล็ก นี่ กับเหล็กกับสิ่งเฮานี่ครับผม มื้อนี้ผมสิใส่ในหนองนะครับมื้อนี้สิใส่ในหนอง เหยื่อสิใส่ก็เป็นปลา ปลาเป็นตัวครับพวกปลากี้เดิด ปลามัน ไอ้นี่ อยากแห้งเนี่ยแหละ เอามาตากแดดจังแดดหนึ่งนะครับ <laughs> ได้มาน้ำ ห้วยน้ำหนองอ่ะ เขารอบแนงสินะครับผมเก็บมากก็สิเอามาใส่ หนูทองขาวหนูหนามนะครับพี่น้องน้ำปลาผือลองเบิ่ง ว่าสิมีหนูบ่ เพราะว่าปกติน้ำปลาผือมันสิมีพวกเป็นหนูทองขาวหนูหนามหนูแบบตัวน้อยๆครับพี่น้อง ก็ โตกำลังประมาณนี้แหละครับผมใหญ่สุดมันก็ประมาณ สองสาม นิ้วนี่แหละ เฮ็ดตากแห้งไว้ทอดไว้ย่างนี่ครับ เป็นกับแกล้มหรือว่ากินกับข้าวนี่จั่งซี้เลยครับ คันได้นะ <laughs> เบิ่งกันครับผมว่ามันสิมีบ่มื้อนี้สิพาดักหนู ทองขาวหนูน้ำนะครับพี่น้องในป่าผือนี่ครับ หิมหนองน้ำป่าหญ้าจั่งซี้ล่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิมีบ่ คันปกติมันมีจั่งซี้มีห้อยกัดหอยกัดหญ้าอยู่ไปครับผม ไปหาเลาะใส่หนูนำกันครับ ลุยกันครับ ลูกสาว ลูกสาวไข่พี่น้องเอ้ย นี่ ไข่บ่ล่ะ <laughs> มีลูกครับ <laughs> ยังมานำอยู่บอกว่าอย่ามา ไข่เต็มท้องเลยเนี่ยเออ มันนอนยากเต็มท้องไง นอนหายนี่แหละ ไปไปต้องไปใส่หนู หายนี่แหละ ท้องใหญ่ๆยังมานำหนูสิได้กินมึงได้เนี่ยโอ้ย เออหายนี่แหละ โอ้ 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 ตกบวก โอ้ มันมีบวกนำ อยากเบิด โอ้ ทางหนูเรียน เปียกพี่น้องเอ้ยตกบวก ตกบวกมัน ผมใส่เป็นปลา ครับจะได้โตบ่ สิมีหนูบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เออ บ่มีฮอยกัดหญ้าเลย คือบ่แล้ว ถือหยังก็เอาเด้อครับนกหนูปูปีก หกหมองนี่ใส่ไปทั้งหญ้าเลย ปลาสวบ บ่เห็นกัดหญ้าเลยครับปกติมันสิมีฮอยกัด ลองเบิ่งนะครับ บ่แน่ใจว่าสิมีโตหรือบ่นะครับ มันบ่มีฮอยกัดเลย ปกติปีมันมีฮอยกัดผือปีนี้บ่มีลองเบิ่งครับ ครับ วางไว้วางไว้
บ่เอาดอกจ้า
มาแต่หนองไหนครับ
น้องส่ง
ส่งบ่มีบ่ครับส่ง
ต้นสอนดู ไปสู้มือมันละลึง
มาหน่อยคนตรงหลายๆคนเป็นหนามันจึงแตกดี
สิแตก มันแตก บ่อะไรคน ละโตสองโต ไง
<laughs> ปวด ไหนผมแม่งด่าให้แต่แต่ไม่กี่เตา
แต่แต่ไม่กี่เต้าเขาจะมาหอดน่ะนะจ้ะ ตาเขียดเลย หยาดเป็นตาเขียด
เฮ้ยมึงกันนะตัวแนวได้
มัน
<laughs> โอ้ย
มันอย่างนั้นไม่ได้เขียดแล้วก็คนน้อย
<laughs>
ไป
ไป
ใจไปสวนของบนนี้ นั่นบ่สิถือกันถืออยู่ได้บ่
เฮ้ย
มองเพื่อนๆอยู่เนาะ
ถึกยัง
ถือที่ตัว
โอ้มันขีดเตา
นี่สิเจ้า
นี่
ยำเด้อ
เรียนรอบ่หันนี่ปลาคอใหญ่
นี่เด็ดจ้า
<laughs>
เออ จ้ากับมันก็มี ได้ยี่สองตัว
อืม
สามตัว ป้าติดเตา อุ้ยไปไทยแล้วเมียเนาะ
โอ้
เลย
เต๋
ยักตัวดอกนี่ อืม
นี่นี่นี่อู้ย
กิบเตา เตา
บาทเดียวได้สิบตัว
เตา จะจักตัวเด้ สามสี่ตัว อืม ไปเตาหน่อย ลงขวางเอาถิ่นไปน้ำ เมื่อไหร่นะ ตัก ไปลองสอนปะ
บ่บ่เป็น
ลองมือ
ยำแล้วนี่บ่เป็น ตอนนี้ขี่ไปได้เยอะแต่ว่าถอยหลังนี่บ่เป็นล่มแล้ว
ลูกมันก็ไม่หลายถึงกัน
ถ้าลูกมัน
มันใหญ่ว่ะ
ถ้าลูกมันหลาย ถ้าจะหนึ่งน้อยก็ว่าอยากเอา
นะครับพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตพี่น้องลาไปก่อนนะครับจังถามาลุ้นผลงานกันครับผมว่ากับเล็ก ใส่หนูน้ำปลาสีใดบ่ครับ จังถามาเบิ่งกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม ไปครับผมไปเลาะเบิง กับ เหล็กดักหนูกันครับว่าสีใดโตบ่นะครับผม หมูมีแนวมากินเลยครับเงียบกิ๊บเลย เออ จะคือบ่ล่ะ เป็นแนวนี้แหละพี่น้องเฮ้ย เพราะว่าส่งมันบ่มีแนวกัดหญ้าครับมันก็สิบ่มีแนวกินคือว่า <laughs> หลังนี้ก็ยัง เอ้ยตายตายตาย คันคันมีหนูนี่มัน มาเข้าแล้วเด้ แสดงว่า อึด อึดหดหนูท้องขาวตัวนี้ หลังผุ่นถือพี่น้อง หนูยังวะ ถึกให้พี่น้อง <laughs> ตัวนึงแล้ว ส่วนใหญ่ไปทางเงียบด้วยครับผม แสดงว่าหนูบ่หลาย หนูบ่ค่อยหนูบ่ค่อยมีครับ นี่ครับผม บ่มีเลยพี่น้อง โอ้ยอันนี้ตัวเดียวอยู่ ไอ้ตัวอยู่หม่องป่าหกนะ เออว่ะ ย่านบุพานอยู่พี่น้อง บ่มีแนวกินเลย <laughs> ดีนะหนูตัวนั้นตัวใหญ่อยู่พี่น้องน่าจะเป็นหนูหนูพุกอะรุ่นรุ่นกลางๆมันไอ้ ลงมาหากินหอยคือ เหยื่อยังคือเก่าครับมีแนวกินเลย ทางใช่ครับ นิ่งครับผม จบข่าวแล้ว <laughs> หนูไอ้ น้ำหนูหนองบ่มีพี่น้องเอ้ยหนูทองขาว ว่ามันสิมี หลายๆบ่มีเลย นี่แหละครับพี่น้องหมายเฮา ได้หนูตัวหนึ่งไปเบิ่งผลงานกันครับ ผลงาน ครับผมหนึ่งตัว <laughs> โอ้ บ่ บ่คือบ่คือครับพี่น้องสูตรนี้ อ่ะ ก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิมีหนูน้ำหนูทองขาว บ่ได้การปานใด เอาครับผมก็นี่ครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะหาอยู่หากินก็ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องบ่ลองบ่รู้บ่ได้ปิ้งได้ขัวอยู่ดอก <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ่งนำกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ